กรีดขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ฮานอยหอยยะของเราเข้ารูดสองวิ่งสองรูดสองวันนี้รวยนะครับ เลขที่ออกคือสี่หกสองหนึ่งห้าเนาะอาจารย์ให้อ่าสี่เจ็ดสอง อาจารย์ให้เม็ดเดียวสองเจ็ดมันออกสองหก อาจารย์ให้เม็ดเดียวสี่เจ็ดสองมันออกเอ้ยสี่สองเจ็ดมันออกสี่สองหกแต้มเดียวนะครับ แต่ว่าใครรูดวันนี้ถึงได้เจาะไม่แตกเสียดายเจาะสองเจ็ดออกสองหกแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์ที่โอเค ถือว่าเข้านะครับ ใครรูดวันนี้ก็ไม่ผิดหวัง ใครไม่รูดก็พรุ่งนี้เอาใหม่ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับฮานอยช่วงนี้เล่นยากดีแล้วไม่ออกเบิ้ลแต้มเดียวเกือบแตกสามตัว อาจารย์คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะแตกสามตัวนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ต้องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดอย่าลืมนะครับเพจจริงจะไม่ปักหมุดเว็บพนันหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูให้ดีตอนนี้เพจปลอมไลน์ปลอมอะไรปลอมเยอะนะครับ อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพจะหลอกให้คุณไป สมัครเว็บไปอะไรต่างๆนานานะครับ ต้องระวังด้วยนะครับผมเนาะฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ